นี่อันนี้น่ากินเข้าไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จ่ายไป
เชียร์กรุ๊ป
อ่านละสามพันหกไอ้สามพันแปด ไม่ปูอลาสก้า
อาลาสก้า
กุ้ง
ปูอลาสก้าเนี่ย
ปูอลาสก้าไม่ให้ดูเฉยๆอาลาสก้า
เออแล้วต้องอ่าน ต้องออกเสียงว่าปูอาลาสก้าไม่ใช่อาลาสก้าโอ้โห เรียกซะเป็น
อาลาสก้า
<laughs> อาลาสก้าเขาเอิ้นว่าอาลาสก้า
อ่านว่า阿拉斯ก้าเนี่ย
อ่าฟังสำเนียง เอ็น เจ
กินปูดูปลา ดูปลา
เสียเสียอย่างเดียวบางสะพานมันไม่ค่อยใส่บิกินี่มันก็นั่งเพลินนะมึงเอง <laughs> ใส่แว่นตาดำนั่งเพลินๆไปเลยนะมึงเนี่ย
เออ ไอ้หน้าใส่อะไรแล้วมันก็ที่วัดด้วย
มันไม่เขาเขาไม่ใส่เออแต่เขาไม่ใส่กันไง
มันที่วัดเคยมีฝรั่งมานั่นคน
ก็เขาคนเขาคนไทยเขาด่าบอกว่าไม่รู้จักกาลเทศะ วันนี้มันเป็นที่ดินวัด
ตัดยาว
มามีมาเรื่อยๆนะ
มันก็เพาะพันธุ์คนเดียวนั่นแหละมันทำมันคนเดียวนั่นแหละมันก็โตไป
ทำไม่ได้กูทำแล้วตาย
อืม
<laughs> มึงเชื่อไหมกูทำแล้วตาย
มึงยาส่งมาสั่งมาจากไหนอะตอนแรกสั่งมาเยอะไหม
ไม่เยอะหรอก
แสดงว่ามือร้อน
เออจริง
หนูก็ตาย
ทำแล้วตาย ลุงยามันบอกเลยมึงอย่ามายุ่งกับต้นไม้กู
ห้า ไม่เกินไม่ถึงสิบต้นมั้งเขาสั่งมาเป็นแม่พันธุ์น่ะที่เขาเขียนแม่พันธุ์แม่พันธุ์ปักนะคือที่เขาสั่ง
นั่นน่ะมีแค่กระถางเดียวเลย
นะแล้วพอมันมันแตกเป็นเม็ดนิดๆน่ะ
แล้วก็มาเพาะ
พอมันก็ร่วงอ่ะพอมันร่วงเขาก็มาใส่ดิน เขาก็ดูอ่ะเขาก็เรียนรู้ไปอ่ะเปิด YouTube ดูอะไรดู แล้วก็สอบถามอ่ะสอบถามต้องใช้อะไรมั่งเขาก็
แต่มันต้องคนรักจริงๆแหละ
จริง
ทำได้
เฮ้ยรถกอล์ฟรถกอล์ฟระวัง
ต้องคนใจเย็นมือเย็น
แล้วก็นั่งทำถึงสามทุ่มสี่ทุ่มก็กลับจากทำงานก็นั่งทำแล้วเขาก็
ด้วย โอเค
ออเดอร์เข้าเรื่อยๆนะ
แล้วน้องยามันไม่ชอบให้ใครไปยุ่งกับของมันด้วยนะ
เขากลัวจำเขาไม่ได้ไง
เออ
ต้นแคคตัสอะ
พอเราจะเข้าไปยุ่งบอกไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองจะพูดอย่างเงี้ยตลอดเราเคยเราลองปลูกต้นนึงตายห่ามันบอกกันอย่ามายุ่งนะเดี๋ยวของมันเสียหายว่าง อันนี้พม่าทาว ตรงเนี้ย
พม่าทาวเนี่ย
เออ
ฝั่งนี้
ทั้งแถบเลย มีแต่เมียนมา
มีแต่คนพม่าเนี่ย
ครับ
แต่เวลามันเมาแล้วมันโหดนะมันเอามีดวิ่งไล่ฟันกันเว้ย รถปฏิตึงรถอะไรวันนั้นต้องวิ่งเข้ามาโอ้โหวันนั้นมา ถึงแขนห้อยไปข้างเลยนะ แบบ ร่องแรงอ่ะจะขาดอยู่แล้วอ่ะมันฟันแบบ พม่ามันโหด ตีกันเอง คนละมันอยู่คนละท่าแพ อย่างเงี้ยไอ้เงี้ยพวกรอบ รอบปูรอบอันนี้เขาวางรอบปูแล้วก็จะมีรอบปลาหมึกรอบปลา เนี่ยเขาเรียกว่าวางรอบ
เก้าโมงครึ่งแล้ว ดู ทั้งแถบ
เดี๋ยวไปถึงวัดทางสายก็ขึ้นไปถึงยอดเลยนะ ได้เห็นของสวยๆบนยอด
เดินเดิน
แม่บอยมาก
<laughs> เดี๋ยวจิ๋วขึ้นไปไม่ไหว
มาอีกแล้ว
เออใช่
ขึ้นสูงสูงทีไรปวดน่องทุกทีอะ
ขึ้น
อ่า
แต่มันบันไดขึ้นนะ
สูงสูงแต่เราไม่กลัวเนี่ย
เป็นบันได
ปวดเป็นอาทิตย์เลยอะไม่หาย
แล้วก็ไม่กลัวความสูงเนี่ย
อันนี้เป็นวัดประจำรัชกาล ของพระราชินีเขา
เก้า
ของพระพันปีอ่ะ วัดเนี้ย แล้วก็เป็นวัดต้นแบบด้วยนะที่เอาไปสร้างเมน
อันนี้ก็ไว้ตากปลาทูอะปลาหวานอะนะ
ตากปลา
ของฝาก
ตากปลาตากปลาหมึก
ปลากระตัก
วัด
สร้างทุกอย่างเลยสร้างบ้าน
ไอ้ที่มันสวยมากตากปลากระตัก
อืม
ปลากระตักอะไรกันนะ
ปลาที่ทำน้ำปลาไงเออ
อะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
โห
เป็นมันตักตัก
เนี่ยถนนเลียบทะเลปุ๋ย
อ๋อนี่ก็สวย
ใช่
ทะเลสวยบ้านบ้านพักก็สวย
เอออย่างนี้มันนิ่มน้ำไม่แรง
อันนี้ก็ลานหอยเหมือนกันเขามากุ
เคยเคยเจอแต่ทะเลบางแสนไม่สวย
แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นไงแถวนี้ไม่มีคนเล่นมันมีน้ำอาบ
เห็นแต่ทะเลบางแสนเนี่ย
ใส
แล้วมันเป็นทะเลอย่างเงี้ยตัดลงไปเลยอ่ะอันตราย
อ๋อมันเป็นแอ่ง
ใช่ ตรงนี้ก็ดูเลยเรือประมงอยู่ตรงนั้นเลยเห็นไหมล่ะ นะ
โอ้ยที่สูงก็รู้
คิดดูแล้วกันเรืออยู่ใกล้ๆแค่สายตามองเห็นนี่ก็ถือว่าน้ำตื้นมากเอ้ยมันมันอยู่น้ำลึกมาก
ตอนแรกนันยาบอกว่าชวนเอกไปโน่นไงถ้าเขาหยุดนะชวนไปเกาะทะลุคนละสามร้อย
เออไปดำน้ำดูปะการัง
ไปดำเออเกาะทะลุ
เกาะทะลุเกาะสีเกาะสัง รู้จักกับเรือเขาเขาก็ลดราคาให้ปกติมันราคานักท่องเที่ยวมันก็เกือบเกือบพันแหละต่อคน
เจ็ดร้อย
ที่เราไปเขาที่แล้วนะไป
อ่าที่ไปลอยอังคารพ่อแต่ถ้าว่าเราไปกันเองไปเที่ยวอย่างเงี้ย เขาก็จะคิดราคาถูกๆให้เพราะรู้จักกัน แล้ว ช่วงเนี้ยช่วงทะเลกำลังสวยน้ำกำลังใสนะ โหดำน้ำดูปะการังโคตรสวยอะของตรง ดูแบบดูได้ทั้งวันอะ เพราะเขาจะพาไปตามจุดดำน้ำจุดจุดเป็นจุดเลย วันนั้นมาดำมาดำทีกลับบ้านก็ดำเลยเหมือนกันนะตัวเมี่ยมเลยล่ะ
ดำดำจริงใช่ไหม
เออดำดำจริงดำดำแบบเผาเลยล่ะแดดนะ
นี่รถเทถนนใหม่แล้ว
คือถ้า ถ้าแดดมันไม่แรงจริงก็ดำไม่สวยอีกนะปุ๋ยนี่พูดจริงๆนะเพราะว่าเรามองไม่เห็นใต้ใต้พื้นเนี่ยไอ้นี่น้ำน้ำลึกแปดเมตรนะเอกแต่ว่ามันเห็นเลยอ่ะ
ช่วงสงกรานต์มันก็สนุกแหละมันก็เหมือนในในในเหมือนทางวัดจันทร์นะมันก็คนก็แน่นอยู่อะ ร้านขายของเพียบสองข้างทาง บ้านพักก็เต็มไปหมด คนมาพลุกพล่าน มันก็เจริญลำดับหนึ่งแหละ
จริงๆทะเลที่นี่สวยมากแต่นักท่องเที่ยวมาไม่ถึงเพราะว่า ระยะทางมันไกล เขาถึงได้สร้างเรือ อีกหน่อยมันระยะทางมันมันจะย่นระยะเวลาแบบเหลือแค่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีท่าเรือแบบเฟอร์รี่ที่ว่าเอารถยนต์ขึ้นขึ้นเรือมาได้ อย่างนั้นนะ มันก็คุ้มนะพูดถึงนะนั่งเอารถยนต์ขึ้นมาตีตั๋วสักสองพันก็ประมาณกับค่าน้ำมันรถไปกลับพอดีนะ
เครื่องบินมันยังไม่เครื่องไอ้รถมันยังมาไม่ได้นี่ถ้ามาเรือ
ไม่เดี๋ยวเขาจะทำแล้วแม่เขาจะทำจะทำเป็นเรือเฟอร์รี่ข้ามมาเลย
มันก็พอกับทางรถไฟอะแหละ
เรือแบบเรือ อ่า
อีกหน่อยรถไฟรางคู่มันถึงตรง มันกำลังทำอยู่นั่นก็
แต่ว่าเฟอร์รี่ถ้าเฟอร์รี่ระดับเอารถยนต์ขึ้นมาได้มันก็ต้องพัฒนาไปให้ไกลกว่าโป๊ะนะเรือโป๊ะ
ก็เร็ว มันก็อันตรายอ่ะดูเฟอร์รี่ข้ามเกาะภูเก็ตเกาะสีชังนี่ลมทะเลพัดน่ะ ยังล่มเลย กูไม่เอาสักคนเลย
อันนั้นเก่าแล้วอันนั้นเรือโป๊ะแม่มันไม่ใช่อันนั้นเป็นเรือขนานยนต์ เอาไว้สำหรับเรือข้ามฟาก ถ้าเป็นเฟอร์รี่จริงๆเขาเป็นเรือแบบคล้ายๆเรือน้ำลึกอย่างนี้เลย
เขาทำทางจักรยานเนี่ยนะติดเรือ
เป็นไงปุ๋ย เนี่ยแล้วเลียบชายหาดยาวไปถึงวัดทางสายเลยนะ หาดเนี้ยยาวมากจริงยาวยาวโคตรๆเลย
มันไม่ใช่ว่าทางสายมันไปถึงกรุงเทพเลยนะที่เอ็นเจดูปักหมุดน่ะ
ใช่
อืมเอ็นเจรู้ว่าแผนที่อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย ถนนเรียบเรียบจริงถนนเรียบยาวเลย
เข้านู่นเลยนะเข้าปากกาได้นะ
อ่า
ใช่
ใช่ผมวะ
ใช่
อืม
เพราะมันริมทะเลอะ เพชรบุรีมั้ง
ถึงเลยนะถึงดอนไหหลอด
เดี๋ยว
เขาเรียกว่าทนธนบุรีปากท่อ
มันมีช่วง ช่วงเขตขรุขระอยู่ช่วงนึงแต่ว่ามันก็กำลังทำพัฒนาเนี่ยแต่ว่า
ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าธนบุรีปากท่อถนนถนนเลียบชายหาดยาว สำหรับคนที่แบบอยากจะขับรถแบบ
เนี่ยนี่ก็ยาวไปเลยถึงชุมพรถึงทางใต้เลยนะถึงนครศรีธรรมราชนู่น
พาแหล่งท่องเที่ยว ถึง ถนนเส้นนี้วิ่งยาวๆเลาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะรำคาญหงุดหงิดตรงที่ว่ามันทำความเร็วไม่ได้
ลายไง
อันตราย
ก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ถนนเป็นอย่างนี้
มันจะถึงจาก ห้าหกชั่วโมงก็เป็นวัน
แต่ว่ามันก็สวยนะมันเพลินขับรถดูมันเพลิน
แล้ว เสียอย่างเดียวถ้าน้ำมันหมดมึงก็ซวยอ่ะ
เออไม่รู้จะไปเติมตรงไหน เอาน้ำทะเลมาเติมก็ไม่ได้
ใส่ถัง นอกจากใส่ถังมาที่รถที่แรลลี่มันก็จะใส่ถังใส่อะไร ช่วงน้ำท่วมก็ท่วมนะเนี่ยที่มัน รุ่นน้ำท่วมก็ท่วม ถนนวิ่งไปบ้านกรูดนะมีสามสายนะเนี่ย มีสายนี้แล้วสายเส้นโรงพยาบาลแล้วก็สายเส้นหน้าทำงานน้องยา มีสามสายที่ไป บ้านกรูดนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเส้นอย่างเงี้ยก็เชื่อมกันได้
โอ้
อ๋อลิง
วันนี้กินข้าวต้นมะพร้าว
เกาะ มันขึ้นต้นมะพร้าวอ่ะ
แล้วเก็บมะพร้าวกัน มันให้ลิงนั่งข้าง
เอาแล้วแล้วไม่โดดลงเลย
ไม่โดนมัน
ไม่โดน
มันรู้
ขึ้นปีนกลับรถเลยอ่ะ
โอ้ยโคตรชำนาญเลยกลางกลางไม่ใช่ลิงคนเรียกว่าไอ้กลาง
นี่ไงสองลูกเก็บไหม
ไม่ได้ไปหรอกปีน
เออนี่ไง
อันนี้ไงที่อังกฤษเขาบอกว่ามะพร้าวไทยทรมานลิงอะ <laughs> ทรมานสัตว์
ใช่ มันคือช่อง ซี อาร์ เค ที วี ไง
อ่า เขาด่าไทยว่าเอาลิงมาทรมาน แอนตี้
วันนั้นดูดูคลิปอะปีนลิงไม่ทะเลาะกันด้วย รถกระบะ
อ๋อ
รถรถกระบะจอดข้างกัน
กิจ
ลิงแม่งแย่กัน
ตอนวันนั้นน่ะกิจบอกว่า
ลิงเขามีจ่าฝูงนะถ้าเกิดว่า
นายเชกอดอ่ะตอนเราอยู่โรงพยาบาลน่ะ
วันนั้นมาซื้อต้นไม้ที่เนี่ย ซื้อไปร้อยหนึ่งขายได้เท่าไหร่นะแม่นะ หกเจ็ดร้อยเลยนะ
อืม
มาซื้อที่นะ ซื้อถนน
บางอย่างแบบแยกเพาะพันธุ์อยู่เดือน ขายได้
แล้วได้ต้นอ่อนไว้อีกประมาณหนึ่งกระถาง
ก็
กำไรกำไรเน้น
ซื้อหินก็ทำหลังคา กู้เข้ามาก็นั่นปรากฏว่าขายของวันเดียวได้ค่อนพันค่อนหมื่นเหมือนกันหัดเปิดงะเปิดวันแรกอะ ขายได้ค่อนหมื่นเหมือนกัน
มันไม่เทพื้นมันดีไปเลยนะ
ๆเนี่ย ไม่
ดี
อย่างมัน
อย่างนั้นละดีละ
ถ้าใช้พื้นมันก็ ไม่ได้ นั่นเลย
เนี่ย จะมาเอา
เดี๋ยว
ต้นต้นตะบองเพชรแถวเนี้ยมันขึ้นแล้วแบบมันไม่มีคนสนใจไงแต่ว่าพอเราไปปักชำใหม่ตัดไปนะ ใส่กระถางเล็กๆเป็นมินินะเป็นแบบแคคตัสนะเป็นมินิ
โอ้ยตั้งโชว์ตามโต๊ะ
อ่ากลับได้ราคา
มันมันต้องใช้ดินต้องใช้กระถางต้องใช้ปุ๋ยด้วยไม่ใช่ว่า
มันต้องมันต้องมันต้องเป็นคนที่เข้าใจด้วยมันมันต้องทำอะไรยังไง
มันไม่ใช่อยู่ๆมันจะ
อืม
นั่นขึ้นเอง อยู่ตามธรรมชาตินั่นมันต้องดูแลรักษาด้วย
แน่นอนครับ
คน
ไปพูดถึงไปเจอแบบสมมติไปเจอเอาต้นตะบองเพชรต้นใหญ่ๆตัดแม่งมัน <laughs> เราส่ง อี เอ็ม เอส มาให้ทุกอย่างเดี๋ยวมันเพาะได้จริงมันหาวิธีการเพาะได้
ไอ้ต้นสูงสูงมีอยู่ต้นที่ข้างรั้วบ้านแล้วน้องยาก็
ตัดตรงข้อมันนะมันจะเป็นเป็นป้อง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 นะ
ก็ซื้อไปห้าสิบบาท
อ่า ขายเขาขายกัน
นี่มันม่วงนะคุณถ้าจะกินมันม่วงก็ซื้อ
ตลาดนัดน่ะเดี๋ยวเพิ่งไปดูราคามีนะเว้ยราคาแบบบางต้นเนี่ยขายกันอยู่เจ็ดร้อยแปดร้อยเลยนะมัน
ส่วนมากเขาซื้อไปแล้วเขาเลี้ยงกันไม่นั่นต้องเอากลับมาเปลี่ยนให้เปลี่ยนกระถางให้ เพราะว่ามัน
เชื่อแม่ ไอคนที่ว่ามือเย็นเลี้ยงปลูกต้นขึ้นมันมีน้อย อย่างผมปลูกยังตายเลยขนาดเราอยู่อย่างนี้
ไม่บางคนเขาเลี้ยงไม่เป็นนะแต่อยากซื้อไปดู
ไม่เป็นยังก็ตายถ้าเกิดมันยังเชื่อไอ
มันต้องบำรุง
ไอทำต้นแคคตัสมันต้องคนที่แบบนั่นจริงๆ
อย่างของเราเนี่ยตั้งกลางแดดกลางฝนไม่เป็นไรโดนแดดโดนฝน
ขาย ขายไปเสร็จแล้วก็บริการหลังการขายอีกนะเปลี่ยนกระถางให้เปลี่ยนดินให้ ใส่ปุ๋ยให้อุ้ยนี่
โอ้ยทำสะพานเมื่อไหร่เนี่ย เอ๋เว้ย สร้างเสร็จ
แต่ว่าเขาไอ้พวกเนี้ยพวกอบตมันกินกันเยอะไปหน่อย สร้างสะพานข้ามถึงย บ้านญาติตัวเองนะเหมือนที่นั่นนะซอยนั้นนะ
กูว่านะทำมันบ้านตัวเอง
เข้าบ้านตัวเองมัน
ไม่มีใครเลย
สร้างสะพานเข้าบ้านญาติตัวเองแล้วเขาก็ด่า เหมือนซอยบ้านตะเวนเห็นไหมล่ะสร้างสร้างถนนเข้าบ้านตัวเองแล้วบอกว่าเป็นโครงการพัฒนาเฮียอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่าทั้งซอยมีแค่บ้านหลังเดียวบ้านญาติตัวเอง แต่ใช้งบหลวง พอหลวงมาเสร็จก็พาไปกินไปเที่ยวหน่อยจบ
เอาเลี้ยวขวา
เลี้ยวก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวแต่แรก
เออ
บ้าไปเนี่ย
บ้าหรือเปล่า
มอง
แสดงไม่รู้เป็นใคร
กรุงเทพนะ
ใครอะใคร
วันเจวันนี้คลื่นขาวเลยเห็นไหม คลื่นแตกฟองขาวเลย สวยมากคลื่นแรงดี
เนี่ยพูดของกว่าที่นะพวกปลาพวก ปลาหมึกพวกอะไรพวกเนี้ยแพงกว่าที่ขายตามร้านอีกนะ
แพง
ตามร้านในกรุงเทพอะตลาดกรุงเทพอะของจะถูก
แพงกว่า แล้วที่นี่เขาจะชอบโม้ หมึกตก ใช้เบ็ดตก ระหว่างมึงแต่ว่ามันหมึกตกมันก็จะไม่ช้ำมันไม่ดอง
อ่ามันจะออกขาวๆถ้าเผื่อมันเปลี่ยนสีถึงจะเป็นสีม่วงเปลือก
ดมันดองนั่นนะครับเขาดองน้ำยามาเป็นหมึกรอบหมึกลาก
มัน ขึ้นมาตัวใหม่ๆจะขาวพอ โดนแดดโดนอะไรมันก็จะเป็นสี
หมึก
หมึกเป็นสีม่วง
หมึกที่เนี่ยเขาจะมีเขาจะมีภาษาเขาหมึกตกหมึกรอบหมึกลากคือถ้าหมึกลากก็คือเอาอวนน่ะไปลากมาถ้าวางรอบก็แบบเมื่อกี้ไอ้ที่เป็น เป็นกระโจมอ่ะวางกระโจม แล้วก็หมึกตกก็ใช้ใช้เบ็ดเนี่ยไปตกแล้วหมึกตก
แบบทำรีสอร์ท
รีสอร์ทเนี่ยดังที่สุดแล้ว ชายหาดแม่งพัฒนาก็สวยเลยรีสอร์ท
เดี๋ยว
ใช่ใช่
ไม่เขาเป็นชายหาดที่ว่ามีคนมา มาถ่ายรูปมากที่สุดรีสอร์ท
ไม่เข้าทะเลนะไม่เอา
อืมเนี่ย
ไม่เอา เราต้องมีร่มมาเองร่มใหญ่ๆเอง ทะเลตัก เล่นน้ำกลางทะเลกลางร่ม
ลงมา
มาเกียนตั้งใหม่
อะไรมันโผล่ใต้รถกูทั้ง ท่อหรือว่ายอยวะ ทำไม่จบสักทีเว้ย
เอ๊ะให้แม่บ้าง ตอนตอนที่ทำพิธีตอนที่เป็น มั่นอะไรวะ แต่ง
มันแต่งอ่ะ
เออแม่ว่า
ให้ สี่พัน
หามันไส้คนขับรถยิบหาย <laughs> พูดถึงงานแต่งเอทีไรมันคิดถึงไอ้หานั่นทุกทีเลย บอกครั้งต่อไปอย่าได้เอามันไปเด็ดขาด กินฟรีอยู่ฟรีทุกอย่างเลยไม่ออกอะไรเองเลย
ใคร
ไอ้คนขับรถอ่ะ
อ๋อ
น่าเกลียดจริง ตัวเองได้ทั้งเงินได้ทั้งค่าแรงค่าจ้าง กินก็ฟรีอยู่ก็ฟรีทหาร
ระวังข้างหลังหน่อย
คือจริงๆแล้วค่าแรงอ่ะเขาให้ไปแล้วนะ เหมาไปแล้ว ไอ้กินอยู่มันต้องคิดต้อง ต้องอยู่เองกินเอง อันนี้เจ้าภาพเขายังรับรองเรื่องกินอยู่ให้ นะฮะพอขึ้นอยู่บนรถแม่ง ลงจากรถปุ๊บจะกินนู่นกินนี่แม่งต้อง อะไรวะเราต้องออกให้ตลอดเส้นทางนี้ไม่ถูกละ น้องยาอีกคนชอบรับรองเลี้ยงดูคนขับรถเขาบอกว่า มันจะได้ขับรถเราดีมึงขับซะขนาดนี้มึงไปเลี้ยงมันก็เท่านั้นแหละ ให้แม่งอดมั่งฮะ
เนี่ยบ้านกลางอ่าวก็สวย มีสระว่ายน้ำข้างในสองสระนะ ของเด็กสระของผู้ใหญ่สระ
แพงนะแพงป่ะ
แพง
อันนี้สวย
เข้าแพงไหม ชอบเที่ยวน่าเที่ยวนะ
ไม่แพงเราถ้าเป็นช่วงธรรมดาเนี่ย
นะ จริงๆไม่น่าเที่ยว
อืม ส่วนส่วนมากจะเป็นพวก แบบพวกทัศนศึกษาพวกนี้
เนี่ยเผื่อว่าอยากจะพาเพื่อนมารีสอร์ทกันเยอะๆนะโอ้ย
นี่ เอาลูกไหนลูกนั้นเหรอ
น่ะ
ไกลไกลสว่างเห็นแล้ว
นั่นแหละที่มีพระพระองค์ใหญ่นะ
ไหนป่ะ
นะ
ที่เสียงก็คือเนี่ย
รออยู่นี่
อธิษฐานเลยบอกว่า
บนจะสวยมาก
พ่อจะแข็งแรง
เมนรัชกาลที่เก้าอ่ะ
เออค่อยเดินไป เหนื่อยก็พักเหนื่อยก็พัก
เมนพ่อหลวงอ่ะนั่นก็
ไม่เหนื่อยหรอกเพราะว่ามันขับมันขับรถขึ้นไปได้
ถ้าออกไปจากเนี่ยถ่าย
ตกลงชุมพรนี่เหรอ
ขับรถขึ้นไป
นะ
ตกลงชุมพร
จอดข้างบนแล้วขึ้นไปอีกนะ
ก็นี่ไง
นั่นน่ะ ที่อันนั้นเป็นต้นแบบพระเมรุนะเมรุมาศที่ว่า
มีองค์พระองค์พระที่พระราชินีสร้างแล้วก็มีนั่นน่ะกรมหลวงชุมพรที่เป็นสัตว์เป็นศาลนั่นน่ะนั่นกรมหลวงชุมพรแล้วข้างบนนู่นก็เป็นพระ
เผาในหลวงอะ
พระที่นั่งจักรีปราสาท
เนี่ย ผมถามแม่ดิ
นะ
ตอนนี้ว่าตอนที่พระเจ้าอยู่หัวมาเสนอจำได้ป่ะ
อ่า
ตอนนั้นผมไปสัมผัสนะท่านจับผม ขอขอแม่ยี่สิบบาทแล้วผม
อ่า
เอาพันหน้าวางให้กระจับหัว มีลูกขายป่ะ หาไม่ได้
โอ้ยท่านยังถ่ายรูปเราไปเลย
จำไม่ได้แล้ว
ผ้าเช็ดหน้าผมก็ไม่มีหาไม่เจอ
เราอยู่ตรงแถวหน้าสุดเพราะตอนนั้นอยู่วงโยธวาทิตมาเสด็จทางเรือถ่ายรูปเดินเข้ามาอยู่ตรงนี้ซึ่งซึ่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูปเราเลย แล้วก็บอก
มาถ่ายรูปไว้ไกลๆสวยสวย
อ่าถ่ายรูปบอกว่า แล้วก็พูดกับพระราชินีบอกเมื่อก่อนผมบอกเนี่ยเราเราก็เคยเล่นอย่างนี้เราเล่นคลาริเนตไง เครื่องดนตรีประเภทเดียวกับท่านโอ้ตอนนั้น กลับมาแบบเพื่อนนั่งแซวแบบนั่นว่าดีใจมากในหลวงเดินเข้ามาใกล้สุดเลย โอศาลานี่ยังอยู่นะ มาตั้งแต่ปีห้าสามก็เก่าอย่างนี้จนปีนี้ก็ยังเก่าอยู่เหมือนเดิมไม่พัฒนาเลย
เอาต่อ
นะฮะทำไปทำมาท่อแอร์ท่อนี้ไม่ออกเฉยเลย ทางซ้าย
ชื่อว่าอะไร
วัดทางซ้าย พระพระพุทธสิกิอะไรนะสิริกิติอะไรนะ กิติโอ้ชื่อเรียกยาก
ชื่อยาก
อืมเดี๋ยวขึ้นไปอ่านเอาเอง
ถ่ายรูปไว้ถ่ายแล้วเพื่อจะได้กลับไปอ่านลงกัน
มันขึ้นสูงได้แค่ไหนเนี่ย
<laughs> ฮะ โอ้ยเหลือเฟือสบาย
นั่น สูงได้แค่ไหน
ถ้าสูงเขามีที่ลานจอดรถ
อ๋อมี
อืม
ที่องค์พระอ่ะตรงองค์พระ
เต็มที่แค่ไหลลงไม่เป็นไรหรอกคนมาเยอะช่วยกันเข็น
น่าจะมีกระเช้านะแบบ
มันไม่สูงหรอกลูกตอน
ไม่ มันถึงนั้นสำหรับคนแก่คนเฒ่าน่าจะแบบกระเช้าที่คนแก่
มีรถบัสเบียดเนี่ย
อ๋อ
เขาว่าเงินอ่ะ
อ่า
อารมณ์แบบนั้นนะ
พูดถึงถ้าขึ้นจริงๆมันไม่สูงหรอก
ดูก่อน
ไปแล้วนะ
มันที่แต่แบบนี้
ตั้งลำมาก่อนแล้วกัน
เขาเออ
นี่คือรถบัส
แสดงรถขึ้นไม่ได้ คนเดินขึ้นแน่
ขึ้นได้
ๆไม่ใช่ว่ารถใหญ่ตรงนี้ที่จอดอยู่ข้างล่าง
โหข้างนอกเสียงก็ดัง
เขาเกียร์แล้วนะตอนเนี้ย
จ้า
โอ้โห
เขา
ทางเหมือน off the road เลยอ่ะ โห ทางก็โหด
ต้องคนชำนาญเนอะไม่ใช่นางมาขึ้นเองนะ
ทั้งแม่ง โคตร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 
ตกเขาน่าเล่น
โคตรใช้เกียร์ต่ำด้วย
จะต่ำ
โอ้โห
นี่ทางที่ทางขึ้น
โอเคถึงแล้ว
จอดใกล้ๆดีกว่า ได้นั่ง ใส่หมวกร้อน โอ้ย
นั่ง
ขึ้นไป
นั่งตรงไหนอ่ะ
อันนี้แม่นั่งบันไดนะ
ขึ้นหมดไม่นั่งคนเดียว
แต่เราไม่กลัวความสูงเนี่ย
ไม่เป็นไร นั่ง
เนี่ย ดู ดูสิ โห ฝั่งนี้ มันเป็นทางนี้ เนี่ย ถ้า นั่งอยู่บนรั้วก็น่าเกือบตกตายเนี่ย
อืมไม่ตกหรอก
แล้วฝั่งนี้ เนี่ย เนี่ยไง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวขึ้นไป
เดี๋ยวก็ขึ้น แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะ บาย